เราจะไปสร้างสิวกันด้วยการนอนดึก โอ้ย โอ้ คลิปนี้นี่โคตรพีชีพเลยว่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีพี่เหว่งแล้วก็สวัสดีน้องบีทนะครับ ทุกคนคงจะเห็นชื่อคลิปแล้วนะครับ วันนี้นะครับ พวกเราจะมาทำภารกิจสร้างสิวภายใน หก วัน
โคตรลำบากเลยบอกตรง
ลำบากทริปนี้เราถือว่าทุ่มเทมาก หลายๆคนเขาทำคอนเทนต์รักษาสิวกัน แต่พวกเราจะทำคอนเทนต์สร้างสิวด้วยการนอนดึก หลายคนจะสงสัยว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้ ทุกอย่างมันเริ่มจากสิ่งนี้ครับ
พูดถึงออกซิเคียว
ครับผม
แน่นอนว่ามันความเลิศของเขาก็คือทำให้หน้าคุณ bright ไร้สิว
ครับ
แบบนี้ตลอดเวลาเลยแต่ว่าเราลองท้าไหมเราลองลองท้าให้คนอื่นใช้ไหม
ครับอ่ะ ท้าดิท้าเลยชอบท้าอยู่เหรอ
ท้าไหม สามช่องดีกว่าไหมเอาให้เป็นเป็นหลากหลากสไตล์ไปเลย
อืม ได้เลยครับ
ช่องแรกคือช่องเทพลีลา
อ่ามา
อ่าท้าช่องเทพลีลาไปเลยเออดูซิว่าพวกเขาจะ
ได้ได้
กล้าไหม
เขาท้าเรามานะครับ
เราไม่รับได้ไหมคำท้า
ไม่ได้ครับ
เราไม่รับคำท้า
มันเป็นงานครับ มันเป็นงาน <laughs> ต้องรับรักษาสิวนะครับ ด้วย Oxycure Acne Clear Potion แป้งสีชมพูนะครับ เขาบอกว่ารักษาสิวได้ภายใน หก ชั่วโมง คือพวกเราเอ่อไม่มีสิวด้วย เราจะไปสร้างสิวกันด้วยการนอนดึกนอนน้อยนะครับ ภายใน หก วันนะครับ แล้วดูว่าสิวมันจะขึ้นมากี่เม็ด แล้วใช้เวลากี่คืนถึงสิวมันจะขึ้น แล้วค่อยมาใช้แป้งน้ำสีชมพูตัวนี้นะครับ เพื่อรับคำท้าของน้องไบรท์นะครับ ว่าใน หก ชั่วโมงเนี่ย สิวเราเนี่ยมันจะดีขึ้นไหม โอเค ภารกิจนี้นะครับ เราไม่ได้ทำกันแค่ช่องเทพลีลาเท่านั้น Let's Girl จะมาสร้างสิวด้วยด้วยการกินของทอดของมัน หก วันว่าจะขึ้นไหมส่วนซาวติสเนี่ยจะทำการล้างหน้าไม่สะอาดครับ หก วันเขาเป็น beauty blogger อยู่แล้ว ใครดูของพวกเราจบเรียบร้อยแล้วก็ไปดูได้ที่ช่อง Let's Girl กับซาวติสต่อได้เลยนะครับ โอเค ลุย
ลุย
ไปสร้างสิวกัน
ไปสร้างสิวกัน
นั่นแหละครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทพลีลา ล่าท้าสิว อา
อาหารเย็น
ส้มตำปูปลาร้า
ส้มตำปูปลาร้า วันนี้จะมีประชุมอีกสองอัน เขาจะนอนประมาณ ต้องนอนดึกให้ดึกที่สุด ไม่รู้มันจะสิวขึ้นหรือเปล่านะ เพราะว่าแก่แล้วไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่า
สองทุ่มครึ่งแล้วยังประชุมกัน เดี๋ยวจบประชุมนี้สี่ทุ่มมีอีกประชุมหนึ่งได้นอนดึกแล้ววันนี้ แต่ว่าไม่ได้ดูหนังดูทีวีฮะ ประชุม
อันนี้ให้ผม present เลยไหมพี่
เอาเลย เฮ้ยเดี๋ยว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  เกินก่อนเกินก่อนไอ้เติ๊ดเกินเร็ว
บันทึกการทดลองวันที่หนึ่งปฏิบัติการล่าท้าสิวโจทย์ที่ได้มาคือนอนดึกต้องบอกว่าผมเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วแต่ว่าผมทุนเดิมเป็นคนที่สิวขึ้นยากเว้นแต่เครียดจริงๆแต่นอนดึกนี่มีผลน้อยมากผมก็เลยเป็นห่วงว่าผมจะสิวไม่ขึ้นผมเลยต้องเล่นยาแรงเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มีดูต่างๆในอินเทอร์เน็ตพวกคำแนะนำว่าต้องทำนู่นทำนี่สิวถึงจะหายเราจะยกเขาเราจะเอาข้อห้ามมาใช้แทนควบคู่กับการนอนดึกดูที่ว่าสิวผมมันจะขึ้นหรือเปล่าอย่างแรกที่ผมจะใช้ควบคู่การนอนดึกวันนี้คือความเครียดและแน่นอนความเครียดที่ผมจะเอามาใช้ควบคู่กับการนอนดึกวันนี้เป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกัน
และในขณะที่ผมกำลังประชุมอยู่นั้นนะครับ นี่นะครับ นี่คือกรุ๊ปไลน์เขียนว่าเทพบาร์เกมมิ่งเทพก็คือเทพลีลานะครับบาร์ บี เอ อาร์ ก็คือบางละมาดนะครับเกมมิ่งนะครับ อันนี้คือบีสนะครับ เขาก็เริ่มแท็กน้องๆนะครับ แล้วก็ถามว่ายิงไหมตอนสามทุ่มครึ่งนะครับ บีสก็ได้เริ่มทำภารกิจนอนดึกแล้วนะครับ อาจจะยาวไปถึงตีหนึ่งก็เป็นได้ไอ้บีสนะครับ
โอ้โห โอ้ย
เนี่ยครับ คือโดยตัว reference มาตั้งต้น
เฮ้ยเจ็บเจ็บโอ้โห โอ้มันเป็นกูเนี่ย
สี่ทุ่มแล้วนะครับ ยังอยู่หน้าจอเหมือนเดิมครับ
ใครเห็นไม่ใครเห็น เฮ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้สัตว์ โอ้ โอ้
โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนกับอีกหกนาทีนะครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ โอ้ คลิปนี้นี่โคตรพีชีพเลยว่ะ ภารกิจนอนดึกของวันนี้ก็คือการดู Netflix นะครับ แล้วก็เรื่องที่ผมกำลังดูอยู่ก็เป็นซีรีส์เก่าละ แนะนำโดยภรรยาผมที่อยู่ข้างๆนี่นะครับ เรื่อง
The animal, the
Orange is a new black. Orange is the new black. Thank you, teacher. <laughs>
ตีหนึ่งแล้ว จะนอนตีสองนะ
ตีสามแล้ว ถึงเวลานอนแล้วครับ
อือหือ กล้อง iPhone นี่ชัดเนาะ โอเค มาดูกัน บริเวณนี้ นี่รอยแดงๆต่างๆเนี่ยไม่แน่ผ่านวันนี้ไป อาจจะ กลายเป็นสิวได้ My God My God แต่เม็ดนึงว่ะ ที่เหลือก็เลี้ยงไว้โคตรแปลกเลยคนบ้าเลี้ยงสิว
ทุกเช้านะครับ ไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกนะ โอ้ย โอ้ยมาลี คืนแรกผ่านไป สิวไม่ขึ้นครับ
สิวไม่ขึ้นน่ะไม่ขึ้นเลยมีแต่ มีรอยเหี่ยวอ่ะ
บันทึกการทดลองวันที่สองปฏิบัติการล่าท้าสิวโอเควันนี้วันที่สองเราจะมาลองอีกหนึ่งปัจจัยหลักแล้วกันที่เราจะใช้คู่กับการนอนดึกนั่นคือการพักผ่อนน้อยผมเมื่อคืนนอนตีสามแล้วก็ตื่นเจ็ดโมงโอเคตอนนี้ผมง่วงมากมีความเหนื่อยล้ามีความเพลียจากการนอนดึกเมื่อคืนที่สะสมมาผมจะทำการทดลองโดยการที่รันงานยาวทั้งวันเลยวันนี้ผมมีถ่ายงานที่ออฟฟิศซึ่งผมจะต้องเดินทางแล้วก็กลับมาตัดงานต่อยาวไปจนถึงตีสามแล้วก็มาดูกันซิว่าผลที่ได้มันจะออกเป็นยังไง
ทำเพลงให้เต่า
อะไรนะคะ
ทำเพลงให้เต่า
ทำเพลงให้เต่า เต่าจะชอบเหรอ
วันนี้มีถ่ายงานนะครับ เลยแวะมาที่ออฟฟิศ ดูความโล่ง อ่ะ นี่คือน้องไม้นะครับ น้องฝึกงานของเรา
วันสุดท้ายแล้ว
คนสุดท้ายเรายังไม่ได้เข้าออฟฟิศเลย อ่ะเข้าที่ต้องทำอะไร
ไอ้เชี่ยน่าเศร้ากว่าสิวขึ้นก็ยอดคงเหลือนี่แหละ
โอ้ย โอเคตอนนี้ เย็นอีกแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะมีแต่ประชุมนะครับมีแต่ประชุม ประชุมประชุมแล้วก็นั่งทำงานเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์ลูกๆมีคนส่งของมาให้อันนี้เป็น จานเซรามิกที่ มี ทางบ้านเขาวาดมาให้จินกับเรนนี่นะพอใจเคล จินเรนนี่ปิดตาปิดตาก่อนเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ อ่ะดู ดูนะนี่อันแรก หนึ่งหนึ่ง สอง
รู้เรื่องไหมอะ
นี่
เจนดูนี่เจนดูนี่
ดูนี่ มีการ์ดด้วย เจนนี่ดูคุณแค่ขี้มูกจมูกบานหมดเลย สิวไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะ ไปนอนนะ สิวไม่ขึ้น
คืนที่สองเฮ้ย ยังไม่ตีหนึ่งเลย
That's why I said good choice.
โคตรง่วงเลย ตอนนี้ก็ดึกแล้วนอนดีกว่า
โอเค เราจะมาเช็คสิวก่อนต่อจากเมื่อวาน เวรกรรม มันยุบนี่วะ เฮ้ย ยุบได้ไงวะ
ตื่นสายครับวันนี้สิบโมงแล้ว โอ้สิวไม่ขึ้นเลยเอ้ยเมื่อก่อนไม่อยากขึ้นมันขึ้นเอาขึ้นเอาตอนนี้อยากขึ้นสักเม็ดนึงมันไม่ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวนี้จะมีไปอัปเดตไอ้สองช่องครับ ตู่ซาติสแล้วก็เลสเตอร์นะครับไม่รู้ไอเตอร์สิวขึ้นยังเนี่ย
เลสเกิลเป็นไงครับ
ยัง
ไม่มีค่ะ
ซาติสซาติสเป็นไง
สิวขึ้นแล้วค่ะ
ดีใจด้วยครับ
ประหลาดมากเลยเป็นเป็นคลิปที่ประหลาดมากเลยที่สิวขึ้นแล้วดีใจ
เราดีใจ
เม็ดไหน ขอดูรางวัลหน่อย
เห็นชัดๆ
เฮ้ยพี่ก็พอมีนะ
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
เอาอวดสิวกันใหญ่เลย
อันนั้นรอยย่นพี่เองพี่เองอันนั้นรอยย่นไม่ใช่สิว
เนี่ยดูดิ
เสร็จแล้วนะครับทุกคนสลายโตครับ
เฮ้ยหมาเลียหน้าพาเฟิลเลียหน้าหมดแล้ว
สิวจะได้ขึ้นไง
จะบ้า
ตอนนี้สิวยังไม่ขึ้น
ว่าจะกินข้าวต้มอ่ะกินไหมล่ะ
ข้าวต้มกับผักดองเหรอ
มีข้าวต้มผักดองทอดไข่พ่อจะไปซื้อหนำเลียบมาแล้วก็
อ๋อจะซื้อมาเผื่อด้วยเหรอ
จะเอาไหมล่ะถ้าเอาก็ให้
ได้ไหมล่ะรบกวนได้ไหม
ก็รบกวนแต่ก็ มา โอ้ยจะมาลงอะไรฉันก็ยังมายุ่งกับรักษาความเป็นส่วนตัวด้วย
พูดอย่างนี้เดี๋ยวโดนด่าอีก
อ้าวไม่ใช่อะสิ
ต้องถ่าย vlog ที่บ้านอ่ะ
มันบอกว่าไปถ่ายพ่อสิ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เมานะครับ อันนี้คือ ไม่ได้เมา ง่วง
ไม่มี เมื่อคืนร้องไห้ยังขี้มูกไหลเลย
มันไม่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้นนะครับ
เผลอหลับไปครับน่าจะประมาณตีสองได้แล้วก็ สิวขึ้นแล้วด้วย สิวขึ้นแล้ว
ว้าว ขอบคุณค่ะ โอ้โห
พี่เปียนะครับ ซาติดลีด
ที่ทาไปหายยัง
หายแล้วค่ะเนี่ยเรียบเลย
เฮ้ยมึงใช้ผิด
ขึ้นมาอีกแล้วนะคะเนี่ย
ไหนดูหน่อย
เนี่ยค่ะ เออ
เออจริงด้วย
ชัดเลยอ่ะ
หนุนกับเซนขึ้นยัง
ดูขึ้นนิดนึงตรงนี้
ไหน
ตรงเนี้ย
อันนั้นไฝนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต่ำกว่าไฟต่ำกว่าไฟอยู่ข้างล่างไฟ
ชีเซน
ไม่ขึ้นเลยค่ะ
โอ้อะไรบีดบีขึ้นมาสรุป
ก็ตั้งแต่หดวันนั้นก็ไม่ขึ้นอีกเลยพี่ขนาดนอนตีสี่นะ
โอเคฝาก
ขอให้สิวขึ้นและก็รักษาให้หายภายในหกชั่วโมงนะครับ
ฮัลโหล
วันนี้คืนนี้พวกเรามารวมตัวกันนะครับคิดว่าการนอนดึกอยู่คนเดียวมันช่างน่าเบื่อเหลือเกินวันนี้นะครับโต้รุ่งครับเล่นเกมครับ
และทุกคนฟังไว้นะครับนี่น่าเป็นครั้งเดียวที่เราจะทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้
ไม่ไหว
มันทรมานเหลือเกินนะครับ
นอนห้าทุ่มนี่ต้องนอนกี่โมงอะพี่มันถึงจะ
ต้องนอนสองทุ่ม growth hormone มันออกมา
growth hormone จะมีเหรอพี่เลย
ไอบิ๊ก
วันนี้ครับเล่นเกมถึงเช้าครับ
เพื่อให้สิวขึ้น
เพื่อให้สิวขึ้นไม่ได้อยากเล่นใจจริงอยากนั่งทำงานมากกว่า
ผมอยากนั่งสมาธิมากกว่า
ลุย
เฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วยใครใครใครอยู่หน้ากู เติ๊ดเราด้วยเติ๊ดกลัว เติ๊ด เติ๊ด อุ้ยเฮ้ยผีกัดเกลือผีกัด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 ยิงเคี้ยผีกัดเอ้ยผีกัด ผีกัดเอ้ยผีกัดผีกัดกดยิงกดอะไรกดยิงกดอะไรกดปุ่มขวา เอ้ยผีกัด
เออ
โอเคครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คืนนี้เล่นเกมกันอีกไหมครับ
ไม่เล่นแล้วเพราะว่าผมไม่พร้อม
ผมรู้สึกเวียนหัวหมดเลยสิวว่าก็เรื่องนึงนะแต่ว่าเหมือนแบบสมองไม่ค่อยทำงาน
ใช่ใช่ไม่ไม่แนะนำให้ทุกคนนอนมืดกันนะนอนดึกเกินไป
ไม่แนะนำให้นอนน้อยกันละกัน
นอนน้อยไม่แนะนำให้คนนอนน้อยเพราะว่าตอนนี้สิวสิวขึ้นตรงนี้อีกแล้วด้วยเนี่ย
โอ้โหประสบความสำเร็จมากเลยนะพี่ อ่ะบิ๊กผมไม่เรียนผมว่าเราเราผ่านมาห้าคืนแล้วก็มันมันโอเคแล้วแหละผมว่าคิดว่าเราเรารักษาเลยพรุ่งนี้เราจะมาโชว์การรักษาโชว์ after โอเคไหม
ผมดูโชว์
พี่เหว่งทาแล้วพี่เหว่งต้องสอนด้วยดิ
พี่เหว่งสอนผมด้วย
สอนเดี๋ยวพี่สอนเองเดี๋ยวผมจะสอนนะครับวิธีใช้ที่ถูกต้องนะครับหลายคนใช้ตัวนี้แล้วแบบใช้ผิดวิธีมันก็ทำให้แบบประสิทธิภาพมันน้อยลงนะนี่นะครับแป้งน้ำชมพูนะครับ Oxycure Acne Clear Potion นะวิธีใช้ถูกต้องนะเห็นมันหน้าตาแบบนี้นะครับทุกคนทุกคนจะรู้สึกว่าแบบโอ้ my god เราอยากจะเขย่ามันเหลือเกินเพราะว่าส่วนที่เป็นใสๆกับส่วนที่มันเป็นแป้งอ่ะมันแยกกันคนเลยชอบไปเขย่าไม่ต้องเขย่านะครับแต่ถ้าคุณเขย่าไปแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มันแยกชั้นเหมือนเดิมพอน้ำมันแยกชั้นแบบนี้นะให้ใช้ cotton bud นะครับจุ่มลงไปนะครับจนถึงเนื้อแป้งชมพูนะแล้วก็ตักเนื้อแป้งออกมาทาบริเวณสิวหรือว่าทาทั่วใบหน้าก็ได้นะครับตัวยาเหมาะสมกับทุกสภาพผิวนะครับผิวแพ้ง่ายก็โอเคนะครับนี่ล้วงไป ผมคิดว่าพวกเราก็พอเท่านี้นะครับคืนที่หกไม่เป็นไรนอนกันเต็มที่พอแล้วแล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราจะมาถ่ายสิ่งที่เกิดขึ้นจากหน้าเราหลังหกชั่วโมงก็พอแล้วนะครับ
อย่าอย่าทำตามแต่ว่าพวกผมพวกเราทุกคนเนี่ยจะพยายามทำให้ดูเป็นกรณีศึกษาว่าการนอนดึกมันไม่ดี
และนี่ก็คือภารกิจของ พวกเราเทพลีลานะครับคือการสร้างสิวด้วยการนอนดึกนะครับช่อง Let's Girl นะครับสร้างสิวจากการกินของมันๆหวานๆและช่อง Sound Tis นะครับสร้างสิวจากการล้างหน้าไม่สะอาดนะครับตามไปดูได้เลยหลังจากจบคลิปนี้พวกเราลงพร้อมกันหมดเป็นการสร้างสิวของทุกช่องนะครับ Oxycure Acne Clear Potion นะครับแป้งน้ำสีชมพูขวดนี้นะครับลดสิวได้ภายในหกชั่วโมงนะครับ
เนื้อสีชมพูพาสเทลน่ารักน่ารักกลิ่นไม่ฉุน
เทคโนโลยีพิเศษที่ผสานวิตามินกว่า สิบ ชนิด
ผ่านการทดสอบแล้วนะครับจากสถาบันเดิมสแกนเอเชียนะครับว่าเห็นผลทันทีภายในหกชั่วโมงเพราะฉะนั้นนะครับเพียงแค่ใช้ Oxycure Acne Clear Potion นะครับทุกปัญหาสิวนะครับจะ bright ได้ในหกชั่วโมงนะครับอยากหน้า bright แบบพวกเราต้องลองใช้ครับ
หาซื้อได้แล้วนะครับที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป ทั้งแบบออนไลน์และก็ออฟไลน์
ตามนี้ครับ ก่อนที่พวกเราจะร่ำลาไปนะครับเราจะขอโชว์หน้านะครับหลังจากใช้ แป้งน้ำสีชมพูนี้ตามคำท้าของน้องไบรท์กับคุณเจนนี่นะครับที่เขาท้าพวกเราไว้นะครับสาม
พรุ่งนี้
สอง หนึ่งฟิว
เทพลีลา เทพลีลา